เลยครับผม มีแต่กุ้งเลยครับ โอ้ย งามๆเลยครับผม มีแต่กุ้งอ่อยต่อยเลยครับผม โอ้ พี่น้อง โอ้ย หลังนี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ FC ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ กลับมาพบกับบ่าวครลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ครับ วันนี้บ่าวครกับพาพี่พาน้องมายามตุ้มคือเก่าครับผม ยามตุ้มกุ้งนะครับเนาะ เฮาได้มาใส่ไปประมาณ 10 กว่าหลังครับผม ตอนใส่ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่ามาค่ำคือเก่าครับผม มาเดิก มื้อนี้ก็มาในเขตบ้านคำภูราชครับผม เขตคำภูราช เขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับ ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใดเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ ลุ้นนำกันหลังแรกแหกหมานครับผม ใส่นี่หลังเดียวครับผม จะมีตัวหรือไม่มีพี่น้อง อุ้ย ก็มีอยู่ครับพี่น้อง เป็นขาวๆอยู่ครับผม ครับ ตัวมันเต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับผม ใส่ อุ้ย บ่าวครนึกว่าบ่มีกุ้ง บ่าวครใส่ไว้หลังเดียวครับพี่น้อง อุ้ย ครับ งามๆเลยครับผม โอ้ย เสียดายเด้มัน บ่าวครใส่หลังเดียว ไปลุ้นนำกันหลังใหม่ครับผม บ่าวครสิเทให้เบิ่งครับผม หลังแรกแหกหมาน บ่าวครบ่คิดว่าสิมีกุ้งครับ ใส่ไว้หลังเดียว โอ้ย กุ้งผู้ดีงามๆพี่น้อง ตัวผู้ดีก้อยเลยครับ ก้อยเต้น โอ้ย สุดยอดเลยครับหลังนี่ เป็นขาวๆผู้ดีก้อยครับ โอ้ย ปลาดุกน้อย ปล่อยมันขึ้นมันครับ ครับ งามๆเลยครับผม ไปลุ้นนำกันหลังสองครับ หลังที่สองของเราครับผม ลุ้นนำกันเลยครับ น้ำลึกไหม มีโตบ่น้อ มันคือนิ่งแท้ เอามาดูสิ เออ ถือครับพี่น้อง ถืออยู่ อุ่นโตนเลยครับผม ไปเทนำกันครับ เทหลังที่สองครับผม ครับกุ้ง โอ้ย งามเลยครับผม มีแต่กุ้งเลยครับ เรียบร้อยครับผม ไปลุ้นนำกันอีกครับ หลังหนึ่งครับผม บ่าวครใบไม้ปกไว้อยู่ครับ ถืออยู่ครับ ถืออยู่ โอ้โหเลยครับผม ครับ สุดยอดเลยครับผม เทนำกันครับ ลุ้นนำกันอีกครับ หลังนี่ จะมีตัวหรือไม่มี โอ้ย ป๊าด ติโถพี่น้อง โอ้ย ตุ่มโยดเลยครับผม โอ้ มีแต่กุ้งอ่อยต่อยเลยครับผม อุ้ย สุดยอดเลยครับ พี่น้อง อุ้ย หลังนี่ อุ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง ครับ อีกหลังหนึ่งครับ ลุ้นนำกันไปยาวครับผม มีตัวไหม อู้ย คักคือเก่าครับพี่น้อง คักคือเก่า โอ้ โอนโตนเลยครับผม มีแต่กุ้งเลยครับ โอ้ย งามๆเลยครับผม ไปเทนำกันครับ หมายเฮาก็คือเก่าครับผม ไปสปริงเวย์นะครับเนาะ เหลืออีกอยู่หมายหนึ่งครับผม ไปลุ้นนำกันครับ หลังหนึ่งครับผม ค่อยมาเทนำกันครับ จะมีตัวไหมครับผม อุ้ย พี่น้อง คือเก่า คือเก่า โอ้ย โอนโตนเลยครับผม โอ้ย ไปครับ เทนำกันครับ ครับผม สามหลังบ่าวครยามมาบ่หันบ่ทันได้เทเนาะครับเนาะ บ่าวครมาเลือกบักหอยออกก่อนครับ ค่อยเทให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ โอ้ย พี่น้อง เป็นขาวๆเลยครับ เหยื่อเฮาก็สิใส่เป็นปลาร้ากับฮำครับผม สองอย่างนะครับเนาะ ครับ เอ้ย สวยๆงามๆเลยครับผม ไปครับ เทนำกันครับบัดนี้ เทนำกันหลังแรกครับผม สามหลังเลยครับ บ่ทันได้เท เอ้ย เป็นตาสอนขนาดครับพี่น้อง สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับผม ครับ โอ้ย อ๋อ เรียบร้อยครับ หลังที่สอง ได้อีปูเนาะครับผม กะปูช่วงนี้ก็มันพี่น้อง ปิ้งนี่บ่อยากสุกครับ น้ำมันเพิ่นหลาย <laughs> ครับ โอ้ย ออนซอนขนาดเลยครับ หลังที่สาม คักขนาดเลยครับผม เต้นดุงเด้งดุงเด้งเลย ก้อยเต้นเนาะครับเนาะ ผู้มักก้อย ผู้มักขั่ว โอ้ คักขนาดเลยครับพี่น้อง กุ้งก้ามใหญ่ก็ได้ครับผม กุ้งฝอยก็หลายครับ สุดยอดเลยครับผม ไปลุ้นนำกันอีกครับ ครับผม รับชมบรรยากาศยามมื้อเช้านำครับ หมายที่มาหากุ้งนะครับเนาะ ลำห้วยสปริงเวย์ครับผม หมายที่สองเขาก็สิเป็นคลองน้ำครับ พู้นครับ อยู่ไกลเติบครับเนาะ ไปเลยครับผม ไปลุ้นนำกันหมายที่สองครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับผม ไปเลยครับ บ่าวคอนเดี๋ยวมาใส่อยู่นี่อีกครับ หลังหนึ่งครับ หมายคลองเขื่อนเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันเลยครับ ว่าสิมีบ่มีครับผม บ่าวคอนว่าเป็นตามีเลย บ่าวคอนเลยใส่ไว้หลังหนึ่งครับผม เบิ่งนำกันครับ สิถืกบ่ จะมีตัวไหม อู้หู พี่น้อง อู้ บ่ธรรมดาเด้อครับเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับผม คุณครับ อุ้ย เต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับผม ไปเทนำกันครับผม ป๊าด พี่น้อง คักแฮงขนาดเลยครับผม โอ้ย ครับผมพี่น้อง หลังนี่ เฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับผม โอ้ย ไป ตอนสอนขนาดเลยครับ บ่าวคอนใส่หลังเดียวครับอยู่นี่ ไปลุ้นนำกันหลังใหม่อีกครับ ไปเลยครับ ครับผม บ่าวคอนขี่รถมาฮอดหมายแล้วครับผม หมายคลองเขื่อนคือเก่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ ประมาณสี่ห้าหลังครับ ไปเลย ใส่ลงไปเลยครับผม ไปลุ้นนำกันหลังแรกเลยครับผม ใกล้ๆ ครับ จะมีตัวบ่มีเนาะครับเนาะ มีแต่แหนครับพี่น้อง แหนก็หลายขนาดพี่น้อง แหนมีจักสิมีตัวบ่มีครับผม ลุ้นนำกันเบิ่งครับ ป๊าด โอ้ย พี่น้อง มีอยู่ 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 คุณครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยครับผม โอ้ย ไปเทนำกันเลยครับผม อีกหลังหนึ่งครับผม บ่าวคอนก็สิยามแล้วเบิดคนหลังนะครับเนาะ ไปเทนำกันเทื่อเดียวครับผม ตอนนี้ไปก็มีอยู่ครับผม โอ้ย หลังนี้จมน้ำครับพี่น้อง ปลากระเดิดเพิ่นเป็นขาวๆ อยู่ครับอยู่ลุ่ม แต่ว่ากุ้งสิมีบ่เนาะครับเนาะ อ้าย เข้าท่าคือกันครับผม นี่ครับ หมายใหม่ครับ หมายใหม่ หมายใหม่ครับผม โอ้ย มุ้งขาดเพิ่นออกมาสี่เกเรเลยครับผม ไปลุ้นนำกันอีกครับผม หลังนี้นำกันครับ อู้ ลม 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 พี่น้อง จะมีตัวไหม เป้า ปลาบู่เข้าครับผม ปลาบู่เข้านี่กุ้งบ่ค่อยมีครับ เพิ่นกินเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ถืกกันครับผม โอ้ กุ้งก็มีครับผม ไปลุ้นนำกันอีกครับ ครับผม คลองน้ำเป็นแป้นครับพี่น้อง ปลาหลายบ่ครับ แต่เก่าบ่มีปลาครับ แต่แบบนี้คลองน้ำเพิ่นแปนเนาะครับเนาะ ครับ ลุ้นนำกันหลังนี้ครับผม สิมีบ่มี กุ้งจะถูกหรือไม่ถูก มีครับพี่น้อง เต้นแซวเลยครับผม ครับ โอ้ย ใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับผม ไปครับ ลุ้นนำกันอีกหลังหน้าครับ หลังนี้นำกันครับ อุ้ย พี่น้อง ถืกงู ถืกทั้งงู ถืกทั้งกุ้งบาดพี่น้อง คุณครับ อุ้ย งูตาเตียผมว่า <laughs> เอาครับ ขอไปเตะนำกันครับผม ท้ายห้องครับผม หลังอยู่ท้ายไปไหนเนาะครับพี่น้อง แกะเสือกก่อนครับ มัดไว้ หม่องนี้เลิกครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดเป็นยังไง มีตัวไหม ครับ บูอีกแล้วครับผม บูอีกแล้ว ปลาบูทั้งกุ้งครับผม ไปเทนำกันเลยครับ บรรยากาศ หมายมาใส่ครับผม สวยๆ งามๆ เลยครับผม ไปเทนำกันครับผม เลยครับผม ยามเสร็จแล้วก็เทครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนคือกันครับไม้นี่ ไม้นี่กำลังลองเทื่อแรกครับ โอ้ ถืกปลากระเดือ ถืกปลาซิวครับผม หมานๆ เลยครับผม ปลาบู่ก็ได้ ปลาบู่ใหญ่ ครับผม มีแต่ตัวใหญ่งามครับพี่น้อง อุ้ย สุดยอดเลย ไม้นี่ ลังนี่ถืกงูออกก่อนครับผม โอ้ เต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับพี่น้อง แม่แซมก็บ่ได้มาคือเก่าครับผม แม่แซมไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ย่านกลับเมือบ่ทันครับ ก็หยุดงานไปหลายมื้อเติบครับ เพราะเป็นกีฬาเนาะครับเนาะ บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดงานครับผม หยุดงานครับ ต้องได้ไปครับ กีฬาก็แล้ววานครับพี่น้อง บ้านบ่าวคอนก็ตกรอบครับ ได้เข้าแต่เปตองเนาะครับเนาะ กับวอลเลย์เพิ่นครับผม โอ้ย งามๆ เลยครับผม จะสิไปเตะบอลกะ เตะบอลเดิกเนาะครับเนาะ ก็มาถ่ายเดิกๆ ครับพี่น้อง มาเดิกๆ มาถ่ายให้พี่น้อง มาใส่พอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ อย่าคิดฮอดกันครับผม พอได้ เบิ่งครับ โอ้ย หอยสลีหน่วยนี่ ป๊าดพี่น้อง ปากเต็มจำบ่ำเลยครับผม อ้วนขนาด ปลาบู่อีกแล้วครับ กุ้งหน่วยนี่ใหญ่ดีครับ ไม้นี่ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับผม หลังสุดท้ายของเรา หลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง ครับผม โอ้ย ความใหญ่ความงามของกุ้งครับ สุดยอดมากๆ เลยครับ หมานๆ ครับผม ครับผม ล้างกุ้งออกค่อยเมือบ้านเนาะครับเนาะ โอ้ย พี่น้อง สิได้จักโลเอ้ย นี่บักหลายหนึ่ง โอ้ย นี่ตัวงามเลยครับผม โอ้โห ขี้เหงื่อยังออกเลยเรียบร้อยครับผม ดูครับ โอ้ย รวมกันคู่หลังครับผมนี่ โอ้ ขนาดเลยครับผม ค่อยเทนำกันครับ ครับผม โอ้ย เบิ่งผลงานของเขาเลยครับตัวนี้ สุดยอดความหมานครับผม กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง ได้ครึ่งกระติกเนาะครับเนาะมื้อนี้ ป๊าด ส่วนมากสิเป็นกุ้งเด้อครับ ปลาบู่เฮาก็ได้บ่หลายครับ สองสามตัวครับ ถือว่าหมานสุดยอดครับมื้อนี้ บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ครับ ว่าบ่าวคอนสิไปไสครับ คลิปนี้ขออยู่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ